สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้ะ
อีหล่ามีหยังสิถามแม่ หว่างหนึ่งแม่บอกให้หนูหยุดไว้ก่อน แล้วแม่สิถ่ายคลิปพอดี
อ๋อ คำว่าหยา ไทกลางว่าจั่งใด
คำว่าหยังเกาะ
หยา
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 หยา อีหล่าเว้าคำว่าหยังหยา อีหล่าบอกว่าอีหล่ามักคำว่าหยัง
กักซาก
ฮะ
หยากักซาก
หยากักซาก แม่ถามหนูก่อน หยากักซาก คำว่าหยาของหนูนี่มันคืออิหยังที่หนูเข้าใจ
เหมือนสมมติเรานั่งอยู่บนโซฟาหรือที่นอนอะ แล้วมันมีเศษขนมที่เหลือ แล้วเรานั่งแล้วมันไม่แบบ มันไม่แฟลตน่ะ มันมีชิ้นอะไรแล้วมันเป็นคันๆ ตัว
แล้วมันก็เลยรู้สึก
หยากักซาก
หยากักซาก หยากักซาก อันนั้นคือความเข้าใจของหนูคำว่าหยาแม่นบ่
แม่น
แล้วหนูก็เลยบอกว่าหนูมักคำนี้ คำว่า
หยากักซาก
หยากักซาก เป็นหยังอีหล่าคือคิดพ้อคำนี้ออกมา
เพราะว่านั่งอยู่เทิงโซฟาแล้วหนูกินขนมแล้วมันหยา
เออ มันขุแม่นบ่
เออ มันขุแล้วมันหยา
แล้วแม่บอกหนูว่าจั่งใด ถ้าหนูว่าง หนูปัด
ขี้ฝุ่นออกแหน่
เออ เพราะมัน
มันหยากักซาก
มันหยากักซาก แม่น อีหล่าเว้าแต่คำว่าหยาแม่นบ่
แม่น
แล้วอีหล่าก็เลยอยากรู้ว่า คำว่าหยา
ภาษาไทกลางว่าจั่งใด
ไทกลางเพิ่นว่าจั่งใดแม่นบ่
แม่น
<laughs> ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่ หนูคิดไม่ออกเลย
คิดไม่ออก จะคิดออกได้ยังไงล่ะ ก็มีแต่ว่าหยา หยาเนาะ แม่นบ่ล่ะ ไทกลางเหรอ คำว่าหยา
นั่น คิดเองแล้วบัดนี้ได้ไหมนะ
เดี๋ยว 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 บึดหนึ่ง บึดหนึ่ง น่าจะใช้คำว่ามัน อิหยังวะ เดี๋ยวนะ คำว่าสาก มันสาก
สากคือครกกับสากเนาะ
แม่น แม่คิดว่านะ คิดว่าถูกนะ
คิดว่า
คิดว่าคำว่าสาก มันสาก อย่างเงี้ย ประมาณนั้นแหละ หนูว่าถูกไหม
ถามหนูเหรอ หนูเป็นคนถามแม่
เออ เหรอเนี่ย บางทีแม่ก็ลืมไง บอกแต่อีสานคือกันกับหนูจั่งซี้นะ มันน่าจะเป็นคำนั้น มันสากๆ ไง ผิวมันไม่เรียบ เออ มันไม่เรียบไม่เนียนอย่างเงี้ย มันสากๆ น่าจะใช้ด้วยกันได้เนาะ มันหยา คือจั่งบางคนเขาก็ใช้เหมือนแต่งหน้า แต่งหน้าแล้วมันไม่เรียบไม่เนียน เออ มันเป็นขุย
หรือมันเป็นเม็ดสิว
ก็คือแต่งแบบมันหยาจั่งซี้นะ แต่ว่าอีหล่าไปจำมาแต่ไสคำว่าหยากักซากนี่
เอา จักแล้วแม่พาหนูเว้า
<laughs>
คือจำมานำแม่เว้าเลย
ได้ยินแม่นบ่
แม่น
เออ มักพากันกินขนมในที่นอนติ แล้วเฮ็ดเหี่ย
ตอนนี้บ่กินเทิงที่นอนแล้ว ตอนนี้เปลี่ยนไปกินอยู่โซฟาแล้ว
แม่นบ่
ตอนนี้โซฟาก็หยา
หยา แล้วก็ต้องทำความสะอาด โอเค ตกลงรู้แล้วเนาะ
จ้ะ
คำว่าหยาไทกลางเพิ่นเอิ้นว่า
ครกกับสาก
<laughs> แม่น่าจะเป็นคำนี้แหละ คำว่าสากนี่แหละ โอเคเนาะ
จ้ะ
โอเคค่ะ
โอเคจ้ะ สวัสดีจ้ะ
จ้ะ